ทุกคนหนูพามาเดินสวนค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะทุกคน ปีนี้ข้าวสวยมากค่ะทุกคน ออกรวงแล้วนะคะ อีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ พฤศจิกากลางเดือนพฤศจิกาก็ได้เก็บแล้วนะคะทุกคน เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะ นี่ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะทุกคน นี่บรรยากาศวันนี้ครึ้มนะคะ ครึ้มมาก ข้าวที่ใส่นะคะก็จะเป็นข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวกอขอสิบหกนะคะทุกคน นี่ ข้าวออกรวงแล้วนะคะ ทุกคน ออกรวงแล้วค่ะ โอ้โห น้องหมาหนูก็มาด้วยนะคะเนี่ย นี่ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศ โอ้โห สดชื่นมาก มีน้องหมาด้วย หนูพาน้องหมาเดี๋ยวหนูมาดูน้องหมาหนู น้องดำ น้องดำมานี่สิ นี่ เดี๋ยวเข้ากล้องก่อนลูก นี่ค่ะทุกคนน้องหมาหนู <laughs> น้องน่ารักเข้ากล้องหน่อยลูก เข้ากล้องหน่อย น้องน่ารักมากทุกคน หนูเลี้ยงไว้เฝ้าสวนที่จริงมีสามตัวนะคะ แต่น้องตุยไปแล้วเหลือหนึ่งตัวค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เอ๊ะ ไปเดินเล่นกัน ไปค่ะทุกคน หนูจะพาเดิน เดินดูรอบๆที่ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้ก็จะเขียวขจีนะคะ นี่บรรยากาศเขียวขจีมาก ทุกคนนี่ประมาณสิบสองไร่นะคะ ที่ปลูกข้าวประมาณสิบสองไร่ก็จะแบ่งเป็นข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวบรรยากาศให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ข้าวออกรวงแล้วค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน อันนี้เป็นข้าวเราหว่านเอานะคะ ทุกคนเราไม่ได้ดำนะคะ เราหว่านเอา นี่ โหอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ก็มีฝนตกปรอยๆแล้วก็มีลมพัดเบาๆนะคะทุกคน บรรยากาศสดชื่นมาก เฮ้ยน้องหมาทำอะไรอ่ะ ดำ น้องดำทำอะไร ทำอะไรฮะ นี่ สวัสดี เซฮาย เซฮายกล้องหน่อย <laughs> ไปไปเดิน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  เดินเร็ว เดินไปลูกเดินไป เดินไป น้องอยากมาด้วยทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ เป็นคอกวัวนะคะทุกคน มีน้องวัวอยู่สามตัวนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าง อ่างน้ำให้น้องวัวค่ะ ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เปิดเข้ามานะคะ เดี๋ยวพามาดูที่คอกค่ะ นี่ นี่กำลังกินเฟืองเลยค่ะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย ไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้เลยวันนี้ นี่ น้องวัวของเรา อ้อ อร่อยไหม นี่กินเฟืองไปก่อนนะจ๊ะ